สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
กับช่องว่างไร่ภูหลวงนะคะ นี่ค่ะปู่ผ่องโอ้ เตรียมความพร้อมหมดแล้วนะคะนางรำนะคะ ตายายนะคะ
อันนี้เราเรียกศาลตายายบอก
ใช่ค่ะ สวยงามเนาะ
อ๋อนะสวยงามมากนะครับ
สวยงาม
มีนางรำ
ค่ะ
นะมีช้างมีม้าอันนะมีฉัตรนะครับ
มีหมด อันนี้เขาเรียกว่าไหไหไหเงินไหทองใช่ไหม
มีพานผู้มีไก่มีต้นเงินต้นทองเนาะ
โอ่งบ่ ใช่
ไหเงินไหทองนะฮะ
ค่ะไหเงินไหทองนางรองนางรำนะคะ
ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ
นางรำช้างม้าวัวควายก็ว่ากันไปนะคะ มีหมด อันนี้น่าจะเป็นช้างนะคะ ที่ป้าเลือกมาเนาะก็ก็เราเห็นกันบางคนเขาก็มี อะไร หลายๆอย่าง อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรเหลืองๆนะ หัวเงินหัวทองบ่
นั่นเลยนะฮะ
<laughs>
นี่เหรอฉัตร ฉัตรเงินฉัตรทองนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม อ๋อด้านในนี่ไง
นั่นแหละตายายด้านในนะ
ตายายนะฮะอยู่ด้านในนะครับ
อันนึงนี่เหลืองๆนี่นะอะไรนะเขาเรียกนะ
บุตรีบุตรธิดาบอก
สงสัยจะใช่เนาะ
อะไรพี่เฟื่อง อะไร
ขอตายายได้
เอา
อ
ไปเลขเด็ดมาเหรอ
นี่ไงตอนจุดธูปเป็นยังไงหนึ่ง
ืม
อ้าวลืมเห็นไม่ออฟเห็นแล้วบอก
ศูนย์อันนี้ก็หนึ่งศูนย์แม่
โอเคเห็นแล้ว
อ้าว
เอาเลย
ยังไม่เห็น
อืมนี่คุณเฟื่องได้
ตายายจะฐานนี้นะคะ
อ้าวนี่นะครับ
ลูกก็ อ่าได้ เห็นเลขที่ตายายให้นะคะ เนาะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือที่สองลูกจะมาทำฐานให้เลยนะ นะคะ ไปร่วมช่วย
นี่คุณเฟื่องก็มา ต่อไปก็คุณหญิงนะคะแม่จัดการนะคุณหญิงก็กำลัง
คุณหนึ่งท่านหนึ่งศูนย์
จัดหาอยู่ลอตเตอรี่วิ่งเข้ามาพอดี
โอ้เลขสวยนะฮะหนึ่งศูนย์เนาะนะครับ อ่าลืมเห็นด้านนี้นะฮะก็จะมีผ้าแพรเจ็ดสีด้วยเนาะนะครับ
ลูกให้มาน้ำแน่
<laughs>
ใช้เราก็ถือ
นี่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 
หนึ่งหนึ่ง
ครับหนึ่งศูนย์ครับผม
ว่า ว่าอยู่แล้ว
เลขงามนะนี่หนึ่งศูนย์เนาะ
จะถ้ารำเมื่อเช้านี่แมันบ่
บอ อ่ะปู่ผ่องเดี๋ยวเสือบังให้ อ๋อนี่ไงปู่แอบตรงนี้ก่อน แอบด้านข้างก่อนนะ
ลมขนาดยันบ่มี
มาเนี่ยนะมามามา นี่แหละตรงนี้แหละปู่จุดตรงนี้แหละ เนี่ยเราดูแล้วดูแล้ว นี่ นี่โอเคนี่แหละ บังลมนะฮะบังลม เอ๊ะไม้ขีดอยู่ไหนปู่เอามานี่มันเสือจุดให้
เดี๋ยวโอม
ปู่จุดจุดเทียนก่อนเอ้ยจุดเออจุดเทียนก่อนเนาะ อ่ะปู่
อุ้ยลมแห้ง
ได้อยู่ปู่ได้อยู่ได้อยู่
แห้งแดด
เก้าหรือสิบ
ปู่กี่ดอกเสือก็ลืมนับให้ปู่
สิบหก
สิบหก
อ๋อสิบหก
อ๋อเขาเรียกว่าไหว้ อะไรนะปู่ ไหว้
ไหว้พระภูมิพระภูมิศาลพระภูมิเจ้าที่
อะไรนะ ครับผม
ศาลเจ้าที่ ครับปู่กำลังทำพิธีนะครับ ก็
ปู่ ทูบลุก ลุกดีมากเลยปู่ ช่วงช่วงชัชวาล ดับไม่ได้ โอ้ทูบลุกดีมากเลยตอนนี้ ดับไม่ได้นะครับ
ทาง ใช้คนเป็น
เอฟ ซี ก็นะ จุด ตอนนี้ปู่ผ่องกำลังจุดธูปนะไหว้นะครับก็ขอพรไปพร้อมกันนะฮะ
มีลาภ ให้อยู่เย็นเป็นสุข มีทุกข์มีทุกคนทุกท่าน เปิดไปที่ศาลพระภูมิ เจ้าที่มาลำ ขอให้สุขกายสบายใจ ขอให้ชมรักษาอยู่เย็นเป็น
ให้ผมไม่ได้ลูกปูมันไม่ผมนะมันลูกครับ
จะมาเปิด
ลูกดีลูกเลงกันเนาะปูเนาะ
ทางขนาดเนาะ ทางขนาดเลยเอา บ่ยอมดับบ่ยอมดับ ดูแลพระภูมิ เจ้าที่
ว่างถือกี่บอกครู แต่ว่างถือกี่บอก ปู่ก็มาจุดธูปนะคะ
แม่นแล้วทิศเหนือแหละเนาะหางเอียงอยู่ เอียงอยู่หน่อยหนึ่งไปตรงนี้ ได้อยู่ว่ามันนี่
ระวังมือแล้ว ไม่จับให้หนูนะ
นะครับ
ถูกต้องอยู่บ่ปู่ ขาดเหลืออะไรอีก
ยังขาดอะไรอีกคะ
ซิกอีกจังหน่อยนะ
เออ
อะไรนะ ซิกอีกจักหน่อยมันบดเฮงบ่ อ๋อซิกอีกจักหน่อยแล้วบ่
ไปทางเรือ
มา
มันบดเฮงแล้วบ่
ไปทางเรือปู่
ยังไงนะ
มันไม่ตรงมันไม่มันเอียง
ซิกมา ซิกมาทางไหนจังหน่อย
ซิกอีกจักหน่อยแล้วบ่
มาจับ
บอก
เอาเอาพี่เสือมาหนูจับให้
ทั้งเทิง
เดี๋ยวจะแบบไหนแบบนี้บอกโอ๊ยขาอันนั้นจะไปไหน
มันเรื่อง
จับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเลื่อนนะคะเพราะว่าปู่บอกว่ามันไม่ดีนะคะมันไม่ตรง
มันเอียงนะปู่เนาะ
ไป
ทางใต้ทางนู้นบอก
ปู่บอกว่าไม่
นี่เอามา
ไม่ได้ไม่ได้ระดับเนาะ
มาทางนี้ ไปหาปู่
เออไปทางปู่
เที่ยงทางนี้
มันมันไม่มันไม่
อ๋อไปหาไปหาปู่นิดนึง
มันไม่ตรงนะคะนี่ปู่ไม่ได้ขยับไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึง ต้องให้ช่างตั้มอยู่ฝั่งปู่
เอาดึงขึ้นขึ้น ดึงขึ้นก็ได้
เอาไป
ดึงขึ้นไปนี้
คืนไปนี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลู Channel นะคะตอนนี้พี่ตั้มกำลัง
ต้องโบกทางแล้วมันดันไป
ขยับ
ชวนเดียวมันไป
มันเอียงอยู่
นี่ก็ได้โจมามันปู
อีกนิดหน่อย
ขยับศาลนะคะ
เนาะเปลี่ยนใหม่อีก
ปูของ
เสียนมาอีกแล้ววะยังบ่ได้ใจอยู่
ไม่
ยึดไปเป็นนี้บอกปู
มาเอามาทางนี้มาทางขวาผมไปหาปูอีกนิดนึง
ขยับอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า
เอาตั้งแต่ฐานอ้วนตั้งแต่ฐานล้างปู
โอ้
ต้องจับฐานต้องจับฐาน
ตั้งแต่ฐานล้าง
อ่าต้องจับฐาน
ไปทางไหน
ดีได้แล้ว
โอ้เพิ่นอยากให้มันเอียงๆจักหน่อยบ่
กินถามกันเลย
เดินไปไปสิ
เอาเดี๋ยวเสือจับขา
เอาเอาสองคนเอาสิ
อืม
เออเออ
ขาดขาดอันอันนี้นะมัน มันไม่ได้ balance นะต้อง
อืม
ต้องเอาดึงดึงมาตรงกลางพี่ตั้ม
นี่แค่นี้อีกนิดนึง
พี่ตั้ม
อีกนิดหนึ่งไหมปู
นี่นี่นี่ ฐานวางข้างบนนะมันไม่ไม่ค่ะไอ้ตรง
ตรงนี้ใช่ไหม อันบนใช่ไหม
จ้ะ
อ๋ออ๋อ
เอาเลื่อนไปทางพี่ตั้มนะขวามือ
ตะวันตกเฉียงใต้เนาะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
ปรับเองเลยนะ
ทิศเหนือ
ปู
ในการละ
ติดใจแล้ว
ถึงใจโทษแล้วเหรอ
เออติดใจแล้ว
ยิ้มเปื่อยเปื่อย
ยิ้มไปเลยแล้วโอเคถึงใจแล้ว
ขยับนิดนึงนะครับ
ศาลศาลตายายนะคะ ของเราที่อยู่ตรงลานมันตรงสวนยางก็จะมีต้นไม้แดง
อ๋อเหรอฮะ
ต้นไม้แดงอยู่ข้างหลังเป็น background เหมือนกัน
ต้นแดง
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ไม้แดง
อ้าวโอ้เป็นเรื่องบังเอิญ
ของพี่พอลลี่เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อ
ที่ ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
ก็เป็นไม้แดงไม้ไม้แดงต้นใหญ่ นี่ก็เป็นไม้
โอ้ โอ้นะฮะเหลือเชื่อจริงๆนะทุกคนนะครับ
มาที่นี่ก็จะเป็นไม้แดงเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม
เออมามา
นะฮะนี่คือคืบหน้าล่าสุดนะครับจาก ที่หน้าลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสื้อพาไปนะฮะขอบคุณนะครับ